ในวันที่หัวหินไร้ผู้คนนะคะ พาหมามาเดินชิล หนีเที่ยวหัวหินกันค่ะ กรุงเทพไม่ปลอดภัย ดูจากบรรยากาศรอบๆนะคะ หมาก็ยืนนิ่งๆ ผู้คนก็ไม่มี แต่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยไปอีกแบบหนึ่ง ดูสิคะ มีแต่หมาค่ะ แต่คนไม่มีค่ะ มีม้าแล้วก็มีหมาหนึ่งหนึ่งอัตราค่ะ ไอ้แสบหนึ่งอัตราค่ะ ดูมันดูมันดูมัน อืม พาออกมาวิ่งจะได้หมดแรง คืนนี้จะได้นอนหลับนี่ ก็เป็นการรีวิวเบาๆนะคะ เข้าไม่ได้ลูก ให้เห็นว่าบรรยากาศของหัวหินตอนช่วงนี้มันเป็นยังไง เงียบสงบเงียบสงัด น้ำทะเลก็ใสแจ๋ว